月影重云后，黑夜萧索，孤影寥落，红盖下。
สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับนัทอีกเช่นเคยนะคะ กับการเม้าท์มอยนิยายแนวหลัวชัว ชัวที่นัทพูดถึงไม่ได้หมายถึงการทำร้ายร่างกาย แต่เป็นพฤติกรรมทำร้ายจิตใจนะคะ แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะนายเอกนิยายเรื่องนี้ เขาก็มีการเอาคืนด้วย แต่ว่ามันไม่ใช่เหมือนการเอาคืนนะ แต่เป็นการที่เรียกว่า เออ ฉันไม่ต้องการแล้วอะ แล้วเธอจะกลับมาทำไมอะไรอย่างเงี้ย ต่อให้เธอเอาอะไรมาถวายต่อหน้าฉันเนี่ย ฉันก็ไม่เอานะคะ นิยายเมื่อตัวสำรองจากไปซึ่งนิยายเรื่องนี้นะคะ ออกมาก็สองเล่มแล้วนะคะ นัทก็จะเล่าเล่มหนึ่งก่อนเนาะ เดี๋ยวว่าเขามีสี่เล่มจบนะ เรื่องนี้มีการเอาคืนของสวีเฉิงเยี่ยนนะคะ คือเอาคืนได้เจ็บมาก เอาเป็นว่าเราเมาท์มอยนิยายเรื่องนี้ เดี๋ยวมันก็รู้เรื่องแล้วแหละ แต่ว่านะเดี๋ยวนะจะพูดชื่อของพระเอกก่อนว่าใครเป็นตัวละครที่เราควรจำบ้าง คนแรกนะ พระเอกไม่เรียกดีกว่าค่ะ เรียกว่าตัวเอกดีกว่า พี่เฮ่อหยางนายน้อยของตระกูลเฮ่อที่รวยมาก คนที่สองก็คือนายเอกสวีเฉิงเยียนนะคะ เป็นครูสอนเปียโน ภายหลังนะคะ ปรากฏกายในชื่อของชินโจ ดาราดาวรุ่งชื่อดัง คนที่สามเอาเป็นว่าตัวเอกที่น่ายุมหัวและมีนิสัยคิดไปเองคนเดียว ชอบใช้อาการป่วยช่วยดึงความสนใจของเฮ่อหยาง ชื่อเซินซิ่วจูนะคะ นัทขอบอกก่อนว่าคนบนโลกนี้ที่นัทเกลียดมีไม่กี่ประเภทนะ คือต่อหน้าแซงอ่อนแอไม่มีพิษภัย แต่ที่มันทำให้แล้วแบบนัทเกลียดที่สุดคือตอนที่สวีเฉิงเยียนประสบอุบัติเหตุ เซินซิ่วจูเห็นเบอร์โทรมาเป็นสวีเฉิงเยียน นางก็ตัดสายของเขาทิ้งไปเลย ก็ชั่วช้าดีไหมคะ เอาเป็นว่าอีสองคนนี้เนี่ยถึงแม้ไม่ได้เกี่ยวข้องกันเรื่องบนเตียง อีเซินซิ่วจูแอบรักพระเอกข้างเดียว แต่คนเรานะคะ กรรมที่ทำกับคนอื่นไว้ยังไง มันก็จะได้รับผลกรรมชนิดที่ว่ามันทำสะสมใจแก่คนอ่านมากเลย คือนัทไม่เคยอ่านนิยายเรื่องไหนที่มีตัวละครหน้าตบขนาดนี้เลยนะ นัทไม่ได้ใส่อารมณ์นะ แต่อ่านไปแล้วมันของขึ้นจริงๆ คนที่สื่อคือเจียงหลินนะคะ น้องของเฮ่อหยาง ก็คือเหมือนลูกพี่ลูกน้องอ่ะ แล้วก็เรียกสวีเฉิงเยียนว่าพี่สะใภ้ทุกคำเลย คือในบ้านนอกจากหมาที่ชื่อชีชีของเฮ่อหยางแล้ว ก็มีน้องเจียงหลินนี่แหละค่ะ ที่ดีกับสวีเฉิงเยียนเอามากๆ มาค่ะ เรื่องก็มีประมาณว่าสวีเฉิงเยียนเข้ามาอยู่กับนายน้อยคนโตของตระกูลเฮ่อมาห้าปีแล้ว นั่นก็คือเฮ่อหยาง ทุกครั้งที่ถูกเรียกหาก็ต้องยอมทำตามคำสั่งเช่น ในห้องก็จะมีของที่ใช้ทั้งคู่อยู่กันครบนะคะ สวีเฉิงเยียนเป็นครูสอนเปียโนไม่มีญาติเขาก็อยู่คนเดียวเนาะ แล้วเฮ่อหยางให้สวีเฉิงเยียน เป็นคนรักปลอมๆแต่ว่าเรื่องบนเตียงไม่ได้ปลอมนะทุกครั้งที่เขาขอจูบตอนมีอะไรกันเนี่ยเฮ่อหยางก็จะไม่จูบและจะปิดตาสวีเฉิงเยียนทุกครั้งที่มีอะไรกันสวมถุงยางอนามัยทุกครั้งแน่นอนว่ามองเผินๆอาจจะเป็นเรื่องปกติก็ดูธรรมดานะคะแต่สิ่งที่นัดมองว่าพระเอกนิยายเรื่องนี้มันชั่วก็คือพาเสิ่นซิวจูไปด้วยและพาสวีเฉิงเยียนไปด้วยแล้วเฮ่อหยางเนี่ยเขาก็ชอบปาร์ตี้กับลูกคนรวยอยู่แล้วแล้วเพื่อนลูกคนรวยพวกนี้ก็เป็นคนแค่คนดื่มด้วยกันเท่านั้นถ้าเฮ่อหยางบอกให้มันหุบปากพวกมันก็หุบปากอยู่แล้วนั่นแหละแต่เฮ่อหยางไม่พูดค่ะปล่อยให้สวีเฉิงเยียนโดนพวกนี้เหยียดคือประมาณว่าสวีเฉิงเยียนเป็นแค่คู่นอนของเฮ่อหยางแล้วสวีเฉิงเยียนเนี่ยเขาก็หน้าตาดีมากนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวนะจะเรียกเขาว่าเฉิงเยียนก็ใช่ว่าอีคนพวกนี้จะไม่สนใจนะคือมันแอบชั่วตรงนี้ตรงที่ไม่ปกป้องนี่แหละไม่พอชุดที่เฉิงเยียนใส่รวมสวมอยู่เนี่ยมันก็คล้ายที่กับเสิ่นซิ่วจูสวมแว่นสไตล์การแต่งกายเนี่ยมันก็เหมือนกันกันนะคะสไตล์การแต่งกายมันก็คล้ายกันเฉิงเยียนโดนขนาดนี้ก็ยังทำตัวดีไม่พูดมากทำกับข้าวอร่อยทำเกี๊ยวให้เฮ่อหยางกินทุกวันแต่ว่านะแม้เฮ่อหยางจะปฏิบัติต่อเขาด้วยสีหน้าเย็นชาเสมอแต่สวีเฉิงเยียนก็ยังเต็มอกเต็มใจทำและคิดไปว่าตราบใดที่ตัวเองยังเป็นคนพิเศษสำหรับเฮ่อหยางก็อาจจะทำให้เขาใจอ่อนได้ในสักวันจนกระทั่งวันหนึ่งคนในดวงใจของเฮ่อหยางกลับมาประเทศบ้านเกิดเฉิงเยียนได้เห็นด้วยตากับตัวเองว่า ผู้ชายที่มักจะเย็นชาอยู่ตลอดนะคะกลับกลายเป็นคนอ่อนโยนต่อหน้าคนคนนั้นทั้งยังตระหนักได้ว่าตัวเองเป็นเพียงตัวแทนก็คือหน้าตาเฉยชาทุกครั้งที่อยู่กับเฉิงเยียนน่ะแต่กลับยิ้มให้เสิ่นซิ่วจูทุกคนจำชื่อนี้ไว้เลยนะคะเสิ่นซิ่วจูนัทก็เข้าใจนะคะว่าพระเอกอ่ะมีคำสัญญาที่บ้านตระกูลเสิ่นกับตระกูลเฮ่ออยู่คือต้องดูแลเสิ่นซิ่วจูให้ดีคนเรานะไม่ได้ชอบแต่แบบหน้ายิ้มให้มันแบบเออหน้าเฉยชาต่อหน้าเฉิงเยียนอ่ะคือพวกนี้มันคนรวยนะก็เข้าใจนะคือตัวประมาณว่าดาราคนไหนมาก็อยากจะขึ้นเตียงกับตัวเองก็ดีค่ะอ๋อประมาณนี้แหละเลยทุกคนการที่เฮ่อหยางทำแบบนี้แล้วเฉิงเยียนเลยถามว่าคือทำแบบนี้หมายความว่ายังไงเฮ่อหยางเลยถามว่าตอนที่ตกลงกันน่ะไม่ได้ทำแบบนี้นะเฉิงเยียนก็เลยบอกว่าตอนที่ตกลงกันคุณก็ไม่ได้บอกให้ผมเป็นตัวแทนของใครคือคิดดูนะว่าโดนเหยียดหยามจากแก๊งคนรวยภูเขาน้ำแข็งย่อมมีวันละลายนะคะแต่คนที่ละลายภูเขาน้ำแข็งนั้นได้ไม่ใช่เฉิงเยียนก็คือวันงานวันเกิดของเฮ่อหยางเสิ่นซิ่วจูกลับมาจากประเทศเสิ่นซิ่วจูเนี่ยความจริงแล้วเขาป่วยเป็นโรคหัวใจนะคะคือห้ามทำให้มีอะไรกระทบต่อจิตใจ เสิ่นซิ่วจูใช้ประโยชน์จากตรงนี้อยู่ใกล้เฮ่อหยางนับครั้งไม่ถ้วน ซ้ำยังทำให้สวีเฉิงเยียนอับอาย และถามว่าทำไมเฮ่อหยางดูแลเสิ่นซิ่วจูดูดีขนาดนั้นนะคะ นั่นเป็นเพราะตอนเด็กตระกูลเสิ่นกับตระกูลเฮ่อสนิทกันมาก ตอนเด็กเฮ่อหยางพาเสิ่นซิ่วจูมาเล่นด้วย แล้วโดนโจรลักพาตัวหนีรอดออกมาได้ ก็ช่วยกันดูแลกันและกันนะคะ จนกว่าผู้ใหญ่จะมาพบนั่นแหละ แต่เสิ่นซิ่วจูร่างกายอ่อนแอ เลยเป็นป่วยหนักป่วยบ่อยเข้า ข่าวก็เลยออกมาว่าเสิ่นซิ่วจูช่วยชีวิตเฮ่อหยาง ก็คือความจริงแล้วอ่ะก็คือช่วยเหลือกันและกันนะคะ ใจคอเนี่ยก็รู้ดีกันทั้งคู่นะ สกุลเฮ่อก็เลยบอกให้เฮ่อหยางดูแลเสิ่นซิ่วจู คือมันไม่ได้ก็เป็นมันก็ไม่ได้เป็นแบบในข่าวนะ ไม่พอนะ เสิ่นซิ่วจูคือเอาหมดเลยนะ ตั้งแต่ห้องที่เฮ่อหยางให้เฉิงเยียน บอกว่ามันเหมาะจะพักฟื้นร่างกายคนเป็นโรคหัวใจ เนี่ย อันนี้มันให้อภัยไม่ได้เลยค่ะ ก็สมควรตายจริงๆนะ เอาตรงๆหล่อนเป็นโรค แล้วหล่อนมีสิทธิ์เบียดเบียนคนอื่นหรือเปล่า อ่านแล้วรู้สึกโกรธอะทุกคน แล้วทุกคนมาอ่านแบบนั้นแล้วด่ามันออกไปทั้งเรื่องเลย แต่ว่าเรื่องนี้ไม่มีการนอกใจนอกกายนะคะ แต่นั้นรู้สึกเกลียดอะเออ เห็นนั้นเรียกนางนางนางทุกคำนะคะ แต่เสิ่นซิ่วจูเขาเป็นผู้ชายนะ พอเข้ามางานเลี้ยง เห็นเสิ่นซิ่วจูยืนอยู่ แล้วเฮ่อหยางเนี่ย นางก็เดินไปยิ้มไปต้อนรับเลยค่ะ หล่อนคะ ดูแลกันขนาดนี้ จะให้คนอื่นคิดว่าหล่อนไม่ได้ชอบกันเหรอ คนอื่นเขาก็คิดว่าแกสองคนน่ะชอบกัน มีซัมติงกัน คิดว่าเฉิงเยียนเป็นตัวสำรอง ตัวขายขำ จะโดนทิ้งเมื่อไหร่ก็ได้ สรุปว่าแกมันชั่ว เพื่อนชั่วกันทั้งแก๊งค่ะ เสเพลดื่มเหล้าเลยเอาเฉิงเยียนมาเป็นหัวข้อสนทนาหลัก เหยียดหยามประมาณว่าแค่ผู้ชายขายตัว นายน้อยเฮ้อ จะทิ้งเมื่อไหร่ก็ได้ พูดแล้วปลอบใจไอ้เสิ่นซิ่วจูอ่ะ คือทันทีที่เสิ่นซิ่วจูโผล่มานะ ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปค่ะ หน้าตานี่คล้ายกับสวีเชิงเหยียน การแต่งกายยิ่งคล้ายกันยังกับแกะ ซึ่งเล่มสองเนี่ยภายหลังเฮ่อหยางเขาก็พูดนะคะว่า เสื้อผ้าพวกนี้เนี่ยเป็นแบรนด์ของลุง เวลามีคอลเลกชันใหม่มาก็จะส่งให้สวีเชิงเหยียน แล้วที่เห็นว่าเสิ่นซิ่วจูใส่น่ะ มันเอามาใส่เอง เห็นได้ชัดนะคะว่ามันพยายามเลียนแบบให้สวีเฉิงเหยียนเสียใจ คราวแรกมันทำสำเร็จนะคะเล่มหนึ่ง แล้วทีนี้เนี่ยการปรากฏกายในวันเกิดของเฮ่อหยาง แต่งตัวและหน้าตาเหมือนกันไปอีก และอีตาเฮ่อหยางเนี่ยเข้าไปหามันแถมเอาใจมันด้วย มีคนเดินมาข้างหลังเฉิงเยียนแล้วถามว่า เยียนเยียนเห็นของจริงหรือยัง ก็คือคนที่ชื่อฉืออี้นะคะ แล้วเขาก็ถามว่าใครคือคนสำคัญ ใครคือคนที่อยู่ข้างกายนายน้อยเฮอ นายเห็นแล้วใช่ไหม คือทักเหมือนเพื่อนสนิทแล้วมีการพูดอีกว่า ของปลอมคือของปลอมอยู่วันยังค่ำมาแก คือคำพูดคำจาของเพื่อนดื่มของเฮ่อหยางเนี่ยมันเชื่อเฉือนจิตใจมาก ไม่เฉพาะกับเฉิงเยียนนะ คนอ่านก็สะเทือนจิตใจกับน้องมากเหมือนกัน ยิ่งอ่านยิ่งรับรู้ถึงความเลวร้ายที่ทำนะคะ มีแต่คนรอดูเรื่องสนุกความอัปยศของเฉิงเยียน เรื่องของคนอื่น มันเป็นเรื่องสนุกนะคะสำหรับลูกคนรวยพวกนี้ ไม่พอนะ ยังตามไปส่งกันอีก ไปส่งกันถึงห้องส่งสองทุ่มกลับดึกๆอะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นเรื่องที่แกควรทำเหรอ แล้วมันจะเป็นไปได้เหรอที่คนจะไม่คิดว่าแกจะไปฟาดกับมันมา คือแบบ คือยิ่งอ่านแล้วยิ่งมีความรู้สึกว่าอุตส่าห์ละเลวมากอ่ะ เออ ถ้าใครเคยไปดำน้ำอ่านมานะเรื่องนี้เนี่ย ของขึ้นง่ายมาก คือทีนี้เนี่ยเวลาที่เขามีอะไรกันกับเฉิงเยียน เขาก็จะใส่ถุงยางนะ และยังสวมเนคไทปิดตาสุยเฉิงเยียนอีก ตอนแรกเฉิงเยียนก็คิดว่ามันคงเป็นรสนิยมของเฮ่อหยาง แต่วันนี้ก็เห็นซิ่วจูก็รู้แล้วว่า เพราะอะไรคล้ายกันขนาดนี้ คือน้องนะคิดว่าเฮ่อหยางเอาตัวเองเป็นตัวแทนนะคะ แล้วเสิ่นซิ่วจูเป็นคนร่างกายอ่อนแอ ไม่สามารถมีอะไรกันได้ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เกี่ยวนะ แต่จิตใจมันคิดไปเองนั่นแหละ แล้วเฉิงเยียนถามว่าตอนอยู่บนเตียงมีอะไรกัน เขาถามว่าคุณชาย คุณชายเอาเนคไทปิดตาผม ตาผมไม่สวยเหรอ เออ สะเทือนจิตใจมากอ่ะ และเวลาที่เจียงหลินไม่สบายนะคะ ก็คือคนนี้เป็นน้องเนาะ เฉิงเยียนก็จะพาไปโรงพยาบาลแล้วเห็นอีสองคนนี้ยืนอยู่ด้วยกันอีก ก็คืออยากจะลากสระอายาวๆเลยค่ะ แบบจ้า อะไรอย่างเงี้ย โมโหอ่ะ น้องเจียงหลินยังเรียกเฉิงเยียนว่าพี่สะใภ้ แต่เฮ่อหยางเนี่ยสมควรให้มันเป็นแค่คู่นอนจริงๆ คนชื่อฉืออีนะคะ มีนิสัยในกมลแบบส่วนลึกอ่ะ เออไม่อยากเรียกหยาบๆอ่ะ ก็คือแบบเรียกว่าทำร้ายจิตใจคนฟังได้ดีมากนะ คือทุกครั้งที่กระแนะกระแหน่เขาเช่น วันหนึ่งนะ เพื่อนนัดกันที่โรงน้ำชาใช่ไหม ไอ้ฉืออีมันถามเฉิงเยียนว่า ทำไมนายนอนนัดที่โรงน้ำชาไม่นัดที่บาร์ เยียนเยียนคิดยังไง คือจะแซวว่า เพราะนายน้อยเฮ่อใส่ใจสุขภาพของซิ่วจูน่ะสิ ถึงเอาใจขนาดนี้ ให้คนอื่นตอบแบบนี้เหรอคะ ไอ้สารเลว แล้วเฉิงเยียนก็เข้าใจนะว่าทำไมเฮ่อหยางถึงชอบซื้อเค้กมาให้กิน นั่นเพราะซิ่วจูชอบกินค่ะ เจ็บดีไหมคะ เกี๊ยวน้ำที่ทำให้เฮ่อหยาง และตอนที่เอาไปให้ที่ทำงาน ซิ่วจูมันก็อยู่นะคะ เลยถามว่าแล้วเกี๊ยวน้ำนี่จะทำยังไง บอสออกไปทานข้าว เฮ่อหยางตอบเลขาว่าเททิ้งไปเลย โอเคค่ะ เลิศมากนะคะ ครบสูตรความชั่วของมันเลย เฉิงเยียนไม่ได้กินเค้กนะคะ แล้วเขาก็สงสัยว่าไอ้เค้กที่เฮ่อหยางชอบซื้อมาให้กินน่ะ มันอร่อยขนาดไหน ก็เลยเลิกเรียนตอนสอนเปียโนไป แล้วไปเจอกับอีสองคนนั้นพอดี เฉิงเยียนเลยทักเสิ่นซิ่วจู่ว่าเสื้อสวยดีนะครับ แล้วมันก็หน้าด้านสุดๆไปเลย นี่นัดพิมพ์อยู่ยังรู้สึกเกลียดมันมากเลยนะ พิมพ์ด่ามันจนแป้นพิมพ์พังแล้วเนี่ย แล้วสภาพตอนนั้นเนี่ยนัดก็ยังจำได้แล้วนะคะว่ามันมองเหมือนตัวเองชนะ ก็สงสารน้องเฉิงเยียนนะคะ เดินหนีหัวซุกหัวซุนเหมือนคนขี้แพ้ เออ น้ำตาไหลเลยอ่ะ ก็คือนานมากแล้วนะคะ ที่นัดไม่ได้ด่าคนอื่น หรือว่าไม่ได้ด่าตัวละครในนิยายเรื่องไหนแบบนี้เลย แล้วพากันไปนั่งกับเดอะแก๊งอีกเหมือนเดิมค่ะ นางถามว่าใช่เขาหรือเปล่าที่อยู่ด้วยกันกับนายมาห้าปี ฉืออีเลยตอบว่าใช่ที่ไหน สวีเฉิงเยียนก็เหมือนกับแจกัน เดี๋ยวนายน้อยเฮ่อก็ทิ้งแล้ว แล้วเสิ่นซิ่วจูเหมือนว่าขนาดเลี้ยงเล่นๆ นายยังเลี้ยงเขามาตั้งห้าปี ไอ้นี่แม่งสารเลวนะคะ ต่อหน้าทำเป็นดีนะคะ พอพระเอกสุดหล่อพูดอยู่คำเดียวว่าหยุดพูดได้แล้วค่ะ นัทเขาบอกนะคะว่าจ้า นัทถึงบอกไงว่าไอ้ลูกคนรวยเสเพลพวกเนี้ย พูดจาทำร้ายจิตใจเฉิงเยียนไม่น้อยเลย ไม่พอนะคะ เฮ่อหยางเนี่ยยังยกบ้านพักตากอากาศของตัวเองให้กับเซินซิ่วจูด้วย และนางบอกว่านอนโรงแรมมันไม่สะดวก คือกลับมาบ้านเฉิงเยียนเลยว่านายน้อยดีกับเขาเสมอนะ ทีนี้เนี่ยพูดนะ ก็คือเขาบอกว่าเพื่อนกันทั้งนั้น เพื่อนเธอเยอะไหมคะ อย่าคิดมาก ไม่อยากคิดหรอก มีการบอกน้องนะ งั้นทำตัวว่าง่ายๆหน่อย ก็คือเขาชอบเฉิงเยียนแบบประมาณว่าชอบให้ว่าง่ายๆ พูดคำไหนคำนั้น ก็คือแบบเชื่อฟังอ่ะเหมือนหมา เออ วันงานกินเลี้ยงนะคะ คือนางเสินซิ่วจู่เดินมาหาใช่ไหม แล้ววันนั้นเนี่ยมันเป็นงานเลี้ยงอะนะ แล้วเฉิงเยียนน่ะ เขาได้รับผิดชอบอาหารการกินในงานเลี้ยงด้วย แต่ว่าวันนี้เนี่ยแม่ครัวเปลี่ยนเมนูกระทันหัน และนางเดินมาบอกว่าอยากคุยด้วยหน่อย คือมันมากวนตีนน่ะ แล้วมันมากินอาหารในจาน คือดูก็รู้แล้วมันมีหมึกแล้วมันกินทำไม มันลงทุนมากเลย มันแพ้อาหารทะเล มันก็เห็นเต็มจานนะ เออยังเสอะกินน่ะ สรุปว่ามันเป็นทั้งโรคหัวใจ แพ้ทั้งอาหารทะเลด้วย ก็คูณสองไปเลย อีลูกคนรวยล่ะค่ะ ก็เลยด่าเฉิงเยียนว่านายทำอะไรคลั่งรักอิจฉาจนบ้าไปแล้ว คืออีพวกนี้เนี่ยมันคิดว่าคนอื่นอิจฉาซิ่วจู่ จนต้องทำร้ายมันเลยเหรอ ถ้าเป็นนัดยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ย ผู้ชายของตัวเองเอาแต่โอคนอื่นแบบเนี้ย ตอนนั้นคือมีแต่เจียงหลินนะที่วิ่งมาดู แล้วเฮ่อหยางผลักเฉิงเยียนล่ะคะ แล้วก็เฉิงเยียนเนี่ยมือก็ไปโดนมีดบาด ก็โดนแก้วนั่นแหละ นางก็ไม่หันมาดูนะ เอาแต่แบกนางชั่วนั้นวิ่งไปเลย คือเจียงหลินเนี่ยก็เลยเข้ามาช่วยทำแผลให้น้องอ่ะ คือดีกับเฉิงเยียนจริงๆ และยังเรียกพี่สะใภ้ทุกคำ ในเรื่องเนี่ยโดนทำร้ายจิตใจมาไม่น้อยเหมือนกัน กลับมาบ้านนะคะ มีการถามว่ามือไปโดนอะไร เย็นเย็นนายอยู่เฉยๆเป็นเด็กดีได้ไหม คือแกตั้งแต่ไอ้นี่โผล่มามันมีแต่เรื่องจริงๆ นัดบอกให้ว่าจะต่อกรกับคนที่เสแสร้งแกล้งทำเนี่ย มันสู้ตรงๆไม่ได้นะ มันต้องมารยาเหมือนกันเท่านั้นนะคะ แล้วตอนที่ถามเนี่ย นางก็บอกว่าเป็นแค่เพื่อน คือแกคิดแค่ว่าตัวเองเป็นเพื่อนกับนางเสินซิ่วจู แต่เสินซิ่วจูคิดแกว่าแกน่ะชอบมันนะ เฉิงเยียนก็พูดตรงๆนะว่าชอบและผมอิจฉาเขามากด้วย เราไม่ได้คบกันอยู่หรือ เฮอหยางเลยบอกว่าดูเหมือนฉันไม่เคยพูดนะว่าเรามีความสัมพันธ์แบบคบกัน มันก็ใช่ค่ะ และตอนที่อยู่ด้วยกันเฮอหยางเองก็บอกนะว่าให้แกล้งเป็นแฟนหลอกๆ พูดง่ายๆว่าให้เงินทุกบาททุกอย่างแต่ก็ไม่ได้คบกันนะคะ มีความสัมพันธ์แค่เรื่องบนเตียง แต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรกันประมาณนั้น ฟังแล้วจุกดีไหมคะเนี่ย มันเจ็บพอๆกับทำร้ายร่างกายเลยนะ เออทำร้ายร่างกายเนี่ยอาจจะเจ็บทั้งจิตใจแล้วก็ร่างกายนะแต่ทำร้ายจิตใจเนี่ยโอ้โหใจพังเลยนะทุกคนเขาก็เลยว่าคุณชายพูดแบบนี้ได้ไงแต่เฮ้ยอย่างเขาก็ใจเย็นนะคะมีการลูบหัวปลอบใจแล้วว่าเย็นเย็นเราแค่อยู่ด้วยกันอย่างมากสุดคือเป็นคู่นอนคือแรงอะแกแต่เขาก็พูดชัดตั้งแต่ก่อนที่จะมาอยู่ด้วยกันแล้วนะตอนแรกอาจจะไม่ได้รักนะแต่อยู่ไปเนี่ยก็ชอบเขาประมาณนั้นก็คิดเองเออเองนะคะและเวลาไอ้นั่นมันอยู่โรงพยาบาลใช่ไหมโรงพยาบาลก็จะมาแจ้งบ่อยๆนะว่าไอ้เสินซิ่วจูมันเป็นไข้ไอนิดไอหน่อยเฮอหยางก็เล่นไปโรงพยาบาลเลยค่ะโตจนหมาเลียบตูดไม่ถึงเนี่ยยังต้องให้คนอื่นมาดูแลเหมือนเป็นเบ้อยู่แต่ก็โทษมันไม่ได้นะคะถ้าใจมันไม่อยากไปปฏิเสธก็ได้แต่นี่ไม่ปฏิเสธนะคะก็เล่นไปทุกครั้งที่เขาเรียกนั่นแหละแล้วเฉิงเยียนเห็นหมดเลยนะตั้งแต่ภาพที่สองครอบครัวเฮอกับครอบครัวเซินถ่ายร่วมกันแต่ก่อนนะเฮอหยางไม่ยอมให้เฉิงเยียนถ่ายภาพก็นึกว่าเฮอหยางไม่ชอบแต่ในห้องหนังสือเขามีภาพกับเซินซิ่วจูหมดเลยนะดูแค่นั้นก็รู้แล้วค่ะว่าเขาชอบกันขนาดไหนเจ็บไหมเออเจ็บดีเนาะสถานการณ์แบบนี้ก็เข้าใจนะคะแต่บอกตรงๆนะถึงไม่เคยก็เถอะแต่เข้าใจอะแต่ขนาดอ่านมาเนี่ยก็รู้สึกความเจ็บปวดเลยอะทุกคืนคือตอนมีอะไรกันนะเฉิงเยียนอะเขาไม่ชอบใช้ผ้าปิดตาแต่คราวนี้เขารู้หมดเลยว่าคุณชายจะใช้เนคไทปิดตาไหมไม่ต้องบอกให้ถามก็รู้ฉันเอาเนคไทมาปิดตาเองเลยโอ้ยคือแบบรีบเดินออกมาจากชีวิตเฮ่ออย่างเลยค่ะลูกแต่เดี๋ยวอ่านๆไปน้องก็ไปแล้วค่ะเดี๋ยวอีกนิดเดียวเนาะร้ายมากด้วยน้องก็คือกลับมาคราวนี้แม่มา full package เลยค่ะตื่นเช้ามานะคะก็ไปหาค่ะโทรมาแต่เช้านะอีเสินซิ่วจูเนี่ยก็แล่นออกไปตามเคยเฉิงเยียนก็บอกนะว่าคุณชายผมไม่ได้เป็นคนใจกว้างขนาดนั้นและผมเหนื่อยนิดหน่อยอยากพักสักระยะถ้าคนมันใส่ใจคำพูดนี้สักนิดมันจะถามก่อนไหมคะแต่นี่มันรับคำส่งๆเลยนะแล้วออกไปเลยค่ะออกไปอีกแล้วไม่สนใจคนข้างหลังเลยแล้วน้องตัดใจคือตัดใจไปเลยนะคะไปลาออกจากที่ทำงานแล้วเก็บของไปมณฑลอันซื่อเฮอหยางกลับมาก็ไม่เห็นเฉิงเยียนก็เลยโทรหาเลยถามว่าจะกลับเมื่อไหร่เฉิงเยียนเลยบอกว่าตอนนี้อยากจะพักสักระยะห่างกันชั่วคราวดีที่สุดเฮอหยางเลยเถียงว่าฉันบอกแล้วไงว่าเขากับฉันเป็นเพื่อนกันเขาโดนกระตุ้นไม่ได้เป็นโรคหัวใจนัดว่านั้นดูแลตัวเองไม่ได้แบบนี้หมอก็มีไหมงั้นแกก็ตายไปเถอะเฉิงเยียนเลยบอกว่าคุณชายครับเพื่อนมีหลายประเภทเถียงกันอยู่ตลอดเวลานี่มันมามันกลับมาแล้วเนี่ยเฮอหยางจากที่ใจเย็นก็เริ่มโมโหเลยว่าสวีเฉิงเยียนห้าปีก่อนเนี่ยนายรับปากฉันว่ายังไงพอมาตอนนี้มันนึกเสียใจเรื่องอะไรและบอกเฉิงเยียนเลยนะว่านายไม่ต้องกลับมาแล้วนี่ค่ะคนปากดีปากดีไปเถอะ และในวงเล่ากลุ่มคนรวยนะเขาก็นัดกันกินเหล้าอีกเฮ่อหยางล่ะค่ะอีฉืออีคนเดิมถามอีกว่าเย็นเย็นไปไหนเฮ่อหยางตอบว่าไปแล้วฉือเยียนเลยว่าไปซะได้ก็ดีก็อยู่ได้โทรเช็คทำไมทุกวันสถานะนายก็ไม่สถานะมันก็ไม่ได้สูงส่งดันนึกว่าตัวเองเป็นตัวจริงคือแกเสียงจิกเสียงกัดกันแน่กันแหน่ของไอ้ฉืออีกับคนอื่นเนี่ยเต็มวงเล่าไปเลยแต่ไอ้ฉืออีเนี่ยร้ายที่สุดเลยนะคะส่วนซิ่วจูมาค่ะนางมาเองเพราะฉืออีชวนมันมาสตอว่าขอโทษนะเมื่อเช้าเนี่ยฉันเป็นคนรับสายเองไม่งั้นไม่เป็นแบบนี้คือแกมือถือของเฮ่อหยางอ่ะแกให้คนอื่นรับสายแทนมั่วแบบนี้ทุกครั้งเลยเหรอคือแบบถ้าเป็นนัดนะนัดอยากกระชากหัวลงมาขยี้เลยนะเจียงหลินนั่งข้างๆเฮ่อหยางแล้วถามว่าแล้วพี่สะใภ้ไปไหนเฮ่อหยางกินเหล้าแล้วว่าโกรธเลยหนีไปก็พูดง่ายดีเหมือนเป็นเรื่องขำขันน่ะแล้วทีนี้ไอ้เรื่องพวกนี้ก็ไอ้แล้วทีนี้ไอ้พวกนี้ก็เลยพนันกันว่าเฉิงเยียนจะสมซานกลับมาหานายน้อยเฮ่อวันไหนกี่วันเฮ่อหยางบอกว่าห้าวันสุดยอดความมั่นหน้าของมันไหมคะมั่นใจว่าตัวเองชอบคนว่านอนสอนง่ายแล้วเฉิงเยียนเนี่ยจะเชื่อฟังแล้วก็กลับมาแล้ววันหนึ่งนะคะที่มณฑลอันซื่อคณะทัวร์ของเฉิงเยียนประสบอุบัติเหตุแล้วเฉิงเยียนโทรมาแต่คนตัดสายคือเซินซิ่วจู่ค่ะแล้วตัดสายไปเลยนะ คือ ไม่ให้รับโทรศัพท์แล้วเฮ่อหยางก็ไม่รู้ด้วยนะแล้วทุกคนคือในรถตายหมดนะคะเจียงหลินกับเฮ่อหยางไปมณฑลอันซื่อด้วยกันเฮ่อหยางก็คือไม่เชื่อว่าเฉิงเยียนตายเซินซิ่วจู่มันก็สตอนะคะว่าถ้าฉันไม่ชวนนายไปเรือนแพคงไม่เกิดเรื่องนางเวนเนี่ยเฮ่อหยางว่าตายก็ตายไม่ได้เกี่ยวกับนายแต่เฮ่อหยางกลับมาบ้านก็มีฉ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 ีเป็นหมานะคะที่รอเฉิงเยียนกลับมามันก็ไม่เข้าใจนะคะว่าทำไมอีกคนไม่ลงรถมันก็ลอยชนอยู่แบบนั้นแหละสุดท้ายวันเผานะคะเฮ่อหยางก็ไม่ได้ไปมีแต่น้องเจียงหลินไปเจียงหลินคือเกลียดพี่ตัวเองมากตอนนี้คือคนเนี่ยคนตายไม่เท่าไหร่นะแต่หมาเสียใจนี่สะเทือนจิตใจมากเออเจียงหลินเสียใจขนาดว่าไปพบจิตแพทย์เลยนะคะระหว่างนี้เนี่ยเฮ่อหยางก็ต้องไปพบจิตแพทย์เหมือนกันและนางก็คิดว่าเฉิงเยียนยังไม่ตายและเจียงหลินนะอยากได้จะสแตมมากแล้วตอนอยู่อันซื่อเฉิงเยียนเนี่ยซื้อให้และน้องเจียงหลิงนะมาหาเฮ่อหยางที่บ้านแล้วถามว่าผมมาเอาของของผมคืนของของนายคืออะไรก็สแตมไงก็พี่เอากระเป๋าของเขามาด้วยแต่นางบอกนางทิ้งไปแล้วค่ะเฮ่อหยางเลยด่าว่าพี่เฮ่อพี่ทิ้งของของเขาน่ะใครเจอแบบนี้ไม่โมโหไม่รู้ว่ายังไงคือเดือนต่อมานะนัดการสังสรรค์แล้วไอ้สารเลวฉืออี้เป็นเจ้าภาพใช่ไหมแต่คนรวยสุดคือเฮ่อหยางนะคะเหมือนแบบเป็นเป็นเป็นบอสของกลุ่มอ่ะอืมฉืออี้อ่ะมันไปเอาเด็กมาค่ะหน้าตาเหมือนเฉิงเยี่ยนเลยแล้วยังเล่นเปียโนได้ด้วยแล้วมันให้ เด็กเนี่ยไปนั่งคุกเข่าตรงหน้าเฮ่อหยาง ชื่ออีว่าเงยหน้าให้นายน้อยเฮ่อดูสิ ชื่ออีว่าเขาเล่นเปียโนได้นิดหน่อย คล้ายกับเยี่ยนเยี่ยนเลยแหละ แล้วตอนนั้นนะฉันมองแวบเดียวคือชอบเลยแหละไอเด็กเอ็นน่ะก็เลยจะจับเป้ากางเกงเฮ่อหยาง เฮ่อหยางปัดมือแล้วด่าว่าอย่ามาจับตัวฉัน แถมพี่แกยังเอาทิชชู่มาเช็ดมือที่ปัดมือเด็กเอ็นออกอีกค่ะ มันน่าเข้าไปพ่อ ชื่ออีเห็นนึกว่าเฮ่อหยางรักสะอาด มันก็เลยบอกว่ามั่นใจได้ว่าเด็กนี่สะอาด นายน้อยเฮ่อเป็นคนแรกก็เล่นได้ตามสบายเลย แต่จะว่าไปนะ สุดท้ายหน้าของเยี่ยนเยี่ยนก็นับว่าเย้ายวนกว่าเนอะ ฉันก็ไม่รู้หรอกว่าตอนอยู่บนเตียงเยี่ยนเยี่ยนเป็นยังไง แต่คิดว่าคงต้องถึงใจเนี่ย แสดงว่าไอ้ฉืออีเนี่ยมันเอาเยี่ยนเยี่ยนเนี่ยไปจินตนาการบนเตียงบ่อยนะคะ ก็คือห้าปีเนี่ยมันเอาไปฝันถึงบ่อยมาก คืออยากจะได้เขาใจจะขาดอ่ะ มันก็เลยพูดอีกว่านี่ถ้าเยี่ยนเยี่ยนยังไม่ตาย รอวันไหนนายน้อยเฮ่อเล่นจนเบื่อ ฉันก็อยากจะลองกับเยี่ยนเยี่ยนบ้าง คือนัดว่านะ และที่มันเหยียดหยามจิกกัดเหน็บแนมเฉิงเยี่ยนบ่อยๆ คืออยากจะเล่นเอง อยากจะเคลมเขาใจจะขาด แต่นี่กล้าพูดตอนที่เฮ่อหยางกำลังของขึ้น เฮ่อหยางเนี่ยก็จับฉืออี้เนี่ยเอามันไปทุ่มลงบนโต๊ะ แล้วใช้ขวดฟาดหัวฉืออี ก็เลยแบบเออ ก็สมน้ำหน้ามันนะคะ สะใจซีนนี้มาก เจียงหลินเลยต้องไปดูพี่ชาย ส่วนไอ้สารเลวฉืออี้ ก็ได้เข้าห้อง ไอ ซี ยู ไป แม่ของฉืออี้เลยต้องมาขอโทษเฮ่อหยาง เฮ่อหยางเลยบอกว่าปากเขาไม่รู้จักพูด พ่อแม่ฉืออี้เลยบอกว่าต่อไปนี้เราจะไม่ให้เขาพูดอีก นี่แหละค่ะ ความโหดของพี่ พี่จะมาโหดตอนนี้แล้วได้อะไร เจียงหลินเลยกัดพี่ชายว่าถึงยังไงฉืออีก็ไม่ได้พูดจาไม่ดีเหยียดหยามพี่สะใภ้ครั้งแรก แล้วพี่มาโกรธตอนนี้ได้อะไร ไม่ใช่แค่ฉืออี ยังมีคนอื่นอีกด้วย น้องเจียงหลินพูดถูกค่ะ น้องผัวดีเด่น แต่นอกจากสองคนนี้ก็มีหมาอย่างชีชีนี่แหละที่น่าสงสารที่สุด รอเจ้านายกลับมาเล่นสามปีแล้ว ส่วนเฮ่อหยางคือทำเหมือนเดิมค่ะ เมื่อเสื้อผ้าคอลเลกชันใหม่ของสกุลหลวนสกุลฝั่งแม่ส่งมาให้ ก็จะให้พ่อบ้านเอาไปเก็บไว้ในห้อง ทุกอย่างเป็นไซส์ของเฉิงเยียน ปลายไม้ที่เฉิงเยียนเขียนตอนไปอันซื่อ เขียนให้เฮ่อหยางว่า ขอให้คุณชาย คือมันเป็นคำอวยพรอะ เออ จำไม่ได้ว่าเขาพูดอะไร พี่แกก็เก็บมันไว้ข้างกายตลอดสามปี และน้องเจียนหลิงน่ะ เอ็ม พี วี จริงๆนะคะ คือน้องอ่ะไปตามหาภาพเฉิงเยียน ทั้งตอนเรียนทำงานคือได้มาไม่เท่าไหร่ เฮยหยางก็มาใส่ในอัลบั้มภาพ แต่ภาพนั้นมันดันมีไอ้เซินซิ่วจูอยู่ด้วยสิ น้องเลยด่าว่าพี่เอาภาพพี่สะใภ้ไปใส่รวมกับเซินซิ่วจูทำไม พี่ถามหารูปถ่ายจากผม ก็เพราะอยากจะเอาเขาไปใส่รวมกันกับภาพของเซินซิ่วจูเนี่ยนะ ถ้าชอบเซินซิ่วจูก็ไปตามจีบเขาสิ อย่ามาเสแสร้งลึกซึ้งอะไรที่นี่น้องก็ด่าเฮ่อหยางได้แรงมากนะคะนะถึงบอกว่าน้องเนี่ยเป็น เอ็ม พี วี จริงๆ เพื่อนในวงเล่าก็เชียร์แต่ให้เฮ่อหยางกับซิ่วจูได้กัน นัดว่าอีสองตัวนี้เนี่ยมันก็สมกันดีนะคะ ได้กันไปเถอะ เจียงหลินก็ไปหาจิตแพทย์นะคะ น้องเจอฉินโจนะ ฉินโจก็คือเฉิงเยี่ยนนั่นแหละค่ะ ที่เป็นดาราที่กลับมานะคะ สามปีอ่ะ เออ แต่น้องก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าเขาก็ไปขอเป็นเพื่อนฉินโจแล้ว แล้วก็ถูกกันมากด้วย เฮอหยางเห็นแล้วนึกว่ามันเป็นภาพหลอน ขนาดไอ้เซินซิ่วจูอ้อยอยู่ข้างๆนะ สายตาก็มองแต่หาเฉิงเยี่ยน คือแล้วเขาเห็นเฉิงเยี่ยนเต็มตาในคราบของฉินโจที่เป็นดาราไม่พอ ฉินโจยังควงดาราสาวมางานด้วยค่ะ แล้วลูกเศรษฐีในงานเลี้ยงนะก็คุยกันว่า ดาราคนนั้นน่ะ หน้าตาเหมือนยินเยี่ยนเลย เฮอหยางได้ฟังก็เอ๊ะ และถามว่าพวกนายมองเห็นเขาด้วยเหรอ คือคิดว่าที่ตัวเองเห็นเป็นประจำน่ะมันเป็นภาพหลอน แต่นี่มันหลอนหมดคงไม่ใช่ คนเห็นกันหมด นี่เฉิงเยียนตัวจริง เสียงจริงเลยค่ะ แต่ควงสาวมานั่นแหละ เฮอหยางก็เดินไปดึงมือเขาว่า ยินเยียน กลับไปกับฉัน เขาก็เลยบอกว่า ฉินโจก็เลยบอกว่า คุณน่ะจำผิดคนแล้ว เจียงหลินดึงเฮอหยางก็ไม่ฟัง เซินซิ่วจู่ไอสตอก็ว่าไม่ใช่หรอก คราวนี้พอกอดฉินโจไม่ปล่อย ใครก็ลากกลับไม่ได้ เย็นเย็นกลับไปกับฉันเถอะ สายไปแล้วค่ะคุณพี่ ใครๆเขาก็ไม่อยากกลับไปกับคุณพี่หรอกค่ะ ไม่พอนะ พอยังให้คนไปดักรอเจอเขาหน้าคอนโดไปอีก เขาก็บอกอยู่ว่าไม่ใช่ ไหนจะเอาชุดไปเปย์ เอาดอกกุหลาบไปให้ เขาก็บอกว่าไม่ต้อง ผมคือฉินโจ เขาเย็นชาขั้นสุดเลยค่ะ เฮอหยางเลยถามว่าเย็นเย็นไม่ใช่ว่าแค่เปลี่ยนชื่อ ก็ใช่ว่าจะทำเป็นจำกันไม่ได้หรอกนะ เฮอหยางก็อยากจะถามพี่แกหน่อยนะคะว่าพี่แกมีอะไรให้น่าจดจำบ้างตลอดห้าปีเนี่ย เออ คือที่เขาไม่ไปงานศพ คือที่เฮอหยางไม่ไปงานศพ ไม่เอาเถ้ากระดูกกลับมา เพราะเฮอหยางมั่นใจว่าคนที่ตายไม่ใช่เฉิงเยียน ก็ไม่ใช่จริงๆค่ะ แต่เฉิงเยียนสวมรอยเป็นฉินโจ แล้วก็ไปอยู่กับคุณยายของฉินโจแทนนะคะ ไม่พอนะคะ รู้ว่าเขาถ่ายละครที่ไหนก็ตามไปหาที่เขาที่ห้องพักบ้างอะไรบ้าง และฉากจูบ ละครรักโรแมนติกมีฉากจูบ พ่อก็เล่นเปลี่ยนบทเลย แถมเป็นนายทุนให้ละครเรื่องนี้ไปเลย คนเราขอแต่งงานเขาในวันที่สายไป แต่ว่าแต่เฉิงเยียนเขาก็ไม่เอานะคะ แล้วเฉิงเยียนเป็นยังไง ตอนนี้เฉิงเยียนไม่แม้แต่จะฟัง และยังร้ายกาจมากอีกด้วย คนจะป่วย ป่วยไม่ป่วยไม่สนใจ ฉันจะ ฉันจะจัดให้อะไรอย่างเงี้ย เล่มนี้ก็เพิ่งเอาคืนนะคะ เล่มสองเนี่ย คนสารเลวอย่างไอ้เซินซิ่วจู มันได้รับบทเรียนแน่ ส่วนเฮ่อหยางเนี่ย ก็จะได้รับบทเรียนอีกนานนะคะ เขาก็ไม่เอาพี่แล้วนะคะ อ่านแล้วสะใจมากนะคะ ครึ่งหลังเนี่ย ยังไงนะคะ ถ้าใครชอบนิยายของนัทก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และสามารถกดติดตาม กดโดเนทตามวิธีที่นัทแปะไว้ในคลิปได้เลย ขอบคุณค่ะ
Kan hampa, tiada yang ku rasa mencinta.